ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 71 ภายในห้องอักษรของหนิงหวาง ณ วังหลวง ขณะที่จือหลีกำลังตรวจอ่านฎีกา กู้เทียนเสียงได้ก้าวเข้ามาทำความเคารพ ถวายบังคมพะยะค่ะ เทียนเสียงลุกขึ้นเถิด ใครก็ได้ ประทานเก้าอี้ จือหลีกล่าวโดยไม่เงยหน้า ขยับพู่กันจุ่มชาติ เขียนความเห็นลงบนฎีกา หลังจากเขียนเสร็จก็มองดู จากนั้นวางพู่กันลงอย่างพอใจ แล้วค่อยลุกจากเก้าอี้ ยิ้มละไมเดินเข้ามาหา กู้เทียนเสียงรีบลุกจากเก้าอี้ขึ้นยืน จือหลียกมือห้าม นั่งลงสนทนาเถิด กัวเหลินมีกิจหนึ่งต้องการให้เทียนเสียงเดินทางไปทำ ขอใต้ฝ่าพระบาทโปรดบัญชา ไปตามหาตัวหลิวเจ้กลับมา น้ำเสียงหนิงหวางนุ่มมิได้เผยอารมณ์แม้แต่น้อย เพียงแค่กล่าวคำสั่งออกมาอย่างราบเรียบ หัวใจกู้เทียนเสียงกระตุกกึกร้องในใจว่าไม่ได้การเสียแล้ว แม่ทัพหนุ่มเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ใต้ฝ่าพระบาท เฉินมีถ้อยคำซึ่งไม่ทราบว่าควรกราบทูลดีหรือไม่พะยะค่ะ เทียนเสียงลองกล่าวมาดูเถิด เฉินอยู่ร่วมกับพิงนานหวังที่เมืองหลินหนานมานาน3 ปี ทราบว่าเขามีพันธะมั่นหมายอยู่กับคุณหนูสามของท่านมหาเสนาบดีลี อีกทั้งผิงนานหวังยังเป็นผู้งมงายในรัก หากเขาเป็นผู้บุกเข้ามาวังหลวงลอบพาคุณหนูสามหนีไปจริงๆ เทียนเสียงขอให้ใต้ฝ่าพระบาทโปรดเมตตา เว้นหนทางรอดละเว้นโทษประหารแก่เขาเถิดพะยะค่ะ ใช่สิ พวกเจ้าทุกคนต่างรู้เพียงว่าพิงนานหวังหลงรักอาหลัวหัวปักหัวปั๊มปักใจรักในตัวนางอย่างลึกล้ำ โดยไม่ได้รู้ว่าข้ารู้จักอาหลัวก่อนเขา ในสายตาของพวกเจ้าข้าคือ ท่อนไม้ใหญ่ตีเยี่ยนยาง คือกษัตริย์แย่งชิงภรรยาขุนนางกระมัง จือหลีขมฟาดอยู่ในปาก ปวดร้าวใจเหลือจะเอ่ย นิ่งเงียบไปเนิ่นนานค่อยกล่าวว่า บนร่างของอาหลัวมีกลิ่นหอมชนิดหนึ่ง เจ้าจงนำนกเหยี่ยวที่ผ่านการฝึกไปด้วย มันจะช่วยนำทางเจ้าไปตามหาพวกเขาจนพบ ภายใน10 วันจงจับคนเหล่านั้นมัดกลับมาให้ข้า จงไปเถิด ครั้นได้ยินคำสั่งว่าให้จับหลิวเจ้มัดกลับมา กู้เทียนเสียงก็นึกในใจว่าแย่แล้ว ขณะจะเอ่ยปากขอความเมตตาอีกครั้ง เห็นจือหลีไม่เอ่ยอะไรอีก จึงได้แต่โขกศีรษะขอพระทัยในพระกรุณาแล้วจากไป จือหลีมองดูแม่ทัพหนุ่มจากไป ในใจนึกถึงวาจาก่อนจากของผู้เฝ้าสุสานกษัตริย์ หากใต้ฝ่าพระบาททรงพาสตรีอื่นมาที่น้ำพุเย็นแต่ในวันหน้านางไม่อาจเป็นพระสนมของพระองค์ผู้เฝ้าสุสานยอมต้องหาตัวนางให้พบและสังหารเสียเพื่อเส้นสังเวยบุรพกษัตริย์ บนร่างของผู้ที่เคยแช่น้ำพุเย็นมีกลิ่นหอมชนิดหนึ่งซึ่งคนธรรมดาทั่วไปสูดกลิ่นไม่ได้ ไอ้เหยี่ยวที่ผ่านการฝึกฝนจะสามารถตามหาตัวนางพบได้พะยะค่ะ เหยี่ยวที่กู้เทียนเสียงทำไปด้วยก็คือเหยี่ยวที่ผ่านการฝึกฝนตัวนั้นเขาเคยลองถามดูว่า หากฆ่าเหยี่ยวตัวนั้นเสียให้พวกท่านหาตัวนางไม่พบเล่า ผู้เฝ้าสุสานตอบว่า ทำให้บุรพกษัตริย์ต้องแปดเปื้อนหนิงหวังองค์ที่พามายังไม่คู่ควรเป็นหนิงหวังอีกต่อไปพะยะค่ะ นอกเสียจากว่าหนิงหวังจะสังหารผู้เฝ้าสุสานจนหมดสิ้นไม่เช่นนั้นเกรงว่าบัลลังก์นี้ซึ่งใต้ฝ่าพระบาท อาจจะย่อมทราบดีว่า ถึงระดับวิทยายุทธของผู้เฝ้าสุสาน ชายหนุ่มนึกดีใจว่าเคราะห์ดีที่เขาไม่ได้พาอาหลัวเข้าไปในสุสานกษัตริย์ไม่เช่นนั้นเรื่องนี้คงไม่เหลือหนทางให้กลับลำแล้วจริงๆเนื่องจากกู้เทียนเสียงรับราชโองการมาว่าต้องพาตัวหลิวเจี้ยกับหลี่ชิงหลัวกลับมาภายใน10 วันแม่ทัพหนุ่มจึงกลัดกลุ้มกังวลใจก่อนจะออกเดินทางเขาได้แวะไปเยือนที่วังอานชิงหวางเล่าเรื่องได้รับราชโองการให้อานชิงหวางฟัง ครั้นได้ฟังชายหนุ่มรุ่นลูกเล่าจบอานชิงหวางก็ทำเสียงอ้ออย่างรับรู้มือที่จับคันเบ็ดตกปลามั่นคงดังศิลากู้เทียนเสียงร้อนใจอย่างยิ่งเขาไม่ใช่คนช่างเจรจาแต่กลับมีถ้อยคำมากเกินไปที่คิดจะกล่าวมีคำถามมากเกินไปที่คิดจะถามในใจจึงคันยุบยิบดังแมวข่วนอัดอั้นเสียจนหน้าแดงก่ำ อานชิงหวางปลายตามมองทุ่นบนผิวน้ำแล้วเบนศีรษะไปมองสหายรักของบุตรชายหัวเราะหึกล่าวว่า ผู้คนต่างพูดกันว่า ในห้าคุณชายแห่งเมืองเฟิง คุณชายเทียนเสียงเย็นชาเหนือธรรมดา ข้าดูแล้วมีเห็นเป็นเช่นนั้น ใหญ่หน้าของเจ้าจึงแดงก่ำเช่นนี้เล่า เซียนอี้ไปชงน้ำชาดับร้อน มาให้ท่านแม่ทัพเทียนเสียงหน่อย กู้เทียนเสียงไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี หวังเยี่ยผู้เฒ่าเฉินร้อนใจแทนโอรสของท่านนะพะยะค่ะ เจ้าเด็กเวรนั่นได้สุขสำราญตั้ง10 วันแล้วพาตัวกลับมาเสียทีก็ดีเหมือนกัน อานชิงหวังดึงคันเบ็ด เร็วๆเข้าปลาติดเบ็ดแล้วช่วยกันหน่อย แม่ทัพหนุ่มรีบดึงสายเบ็ดโคจรพลังภายในกระตุกสายเบ็ดปลาหลีสีแดงตัวหนึ่งถูกเหวี่ยงขึ้นมาบนระเบียงทางเดินของซาร่าดังเพี้ย ตายเสียแล้วอานชิงหวังต่อว่ายังเป็นฟืนเป็นไฟ ปัดโธทำไมถึงใช้แรงมากอย่างนี้เล่าเจ้าเด็กบ้าคนหนุ่มก็อย่างนี้ล่ะถ้าปลาติดเบ็ดแล้วห้ามใช้พลังภายในไปกระแทกหมดสนุกกันพอดีแบบนี้เจ้าฟาดฝ่ามือใส่ผิวน้ำไป2 ทีเลยเถิดจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตก กูเทียนเสียงยืนมองปลาที่ถูกเขากระแทกตายอย่างกระอักกระอ่วนเช่นนี้จะหมดสนุกจริงๆนั่นแหละในจังหวะนี้ความคิดหนึ่งพันผุดขึ้นในใจดวงตาแม่ทัพหนุ่มจึงเปล่งประกายวาบ หวังเยี่ยผู้เฒ่าสั่งสอนได้ถูกต้องเทียนเสียงวู่วามเกินไปจริงๆพะยะค่ะ เฮ้อเจ้าหนูเจ้าน่ะถือว่าพยายามช่วยไอ้ลูกชายไม่ได้ความของข้าเต็มที่แล้ว จงไปอย่างวางใจเถิดถ้าเขาไม่เชื่อฟังก็ให้จับมัดกลับมา ตามที่ใต้ฝ่าพระบาททรงบัญชา อานชิงหวังยิ้มเจ้าเล่ห์หวังเยี่ยผู้เฒ่า กู้เทียนเสียงทั้งกังขาและตื่นเต้นยินดีหวังเยี่ยผู้เฒ่าพูดเรื่องตกป่ามากมายปานนี้เจตนาอยู่ที่ต้องการบอกให้เขาทราบว่าหลิวเฟยไม่มีทางทำร้ายปลาถึงตายดอกหรือนี้จะเป็นเหยื่อที่หลิวเฟยวางล่อก็ไม่น่าจะใช่เพราะหลิวเจ้เป็นคนลักพาตัวอาหลัวไปชัดๆหวังเยี่ยผู้เฒ่ามีสีหน้าเริงร่าอารมณ์ดีราวกับจะจับตัวหลิวเจ้และหลี่ชิงหลัวกลับมาเข้าพิธีวิวาห์กระนั้นหรือท่านจะคาดเดาได้ว่าหลิวเฟยเตรียมจะส่งเสริมหลิวเจ้กับอาหลัวแต่หลิวเฟยบอกให้เขาจับตัวทั้งสองคนนั้นมัดกลับมาไม่ใช่หรือกู้เทียนเสียงคิดแล้วคิดอีกจนออกจากวังอานชิงหวังแล้วก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่นั่นเองชายหนุ่มถอนหายใจ ราชโองการมิอาจละเมิดหาตัวสองคนนั้นให้พบก่อนแล้วค่อยว่ากันเถิดครั้นกู้เทียนเสียงคล้อยหลังไปแล้วเซียนอีค่อยถามผู้เป็นนายอย่างสงสัยว่า หวังเยี่ยไม่เป็นห่วงจริงๆหรือพะยะค่ะ เป็นห่วงไปก็เท่านั้นใต้ฝ่าพระบาทบัญชาให้กู้เทียนเสียงพาสองคนนั้นกลับมาภายใน10 วัน แสดงว่าย่อมต้องมีวิธีการของพระองค์สองคนนั้นหนีไม่พ้นดอกจริงสิเรื่องส่งคนไปยังแคว้นทั้งสี่จัดการเรียบร้อยแล้วหรือยัง อานชิงหวังกล่าวตอบพร้อมกับถามถึงแผนการที่วางเอาไว้ ออกเดินทางแล้วขอรับ ยังมีอีกเรื่อง คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวขององค์ชายชูนั้นอย่างใกล้ชิดแล้วก็ส่งคอยระวังป้องกันฉิงหวัง พะยะค่ะจริงสิหน่วยพิราบพบว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังลอบจับตาดูพวกเขาอย่างลับๆเป็นยอดฝีมือด้านนี้เช่นกันพะยะค่ะ อานชิงหวังคุณคิดในใจ นั่นต้องเป็นคนของหลิวเฟยอย่างแน่นอนตอนที่หนิงหวังองค์นี้ยังเป็นเพียงองค์ชายสี่ก็มีกำลังของตนเองอยู่จำนวนหนึ่งแล้วทั้งยังวางซือๆแทรกไว้เป็นไส้ศึกในวังเราอีกด้วย ชายสูงวัยนิ่งใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งคอยกล่าวว่า จงแจ้งต่ออานเฮียสั่งให้หน่วยพิราบถอยออกมานอกวงนอกห้ามทำให้อีกฝ่ายรู้ฐานะของฝ่ายเราเด็ดขาด พะยะค่ะ ภายในหุบเขาของป่าดงดิบเขาให้ซานหลิวเจ้กับอาหลัว มีความสุขราวกับเซียนบนสวรรค์ก็ไม่ปาน ทั้งสี่คนตั้งวงผัดกันเล่นไพ่โตตีจู้รอบแล้วรอบเล่า ใครแพ้ต้องเป็นคนออกไปทำอาหาร หลิวเจ้เพิ่งเริ่มหัด จึงกำลังเห่อเต็มที่ จนใจที่เล่นแพ้เสียเป็นส่วนใหญ่ ใน10 กว่าวันมานี้ จึงมีอยู่ครึ่งหนึ่งที่เขาต้องเป็นคนออกจากวงไปทำอาหารทำให้ชายหนุ่มหงุดหงิดเต็มที่ ในที่สุดหมดความอดทนระเบิดโทสะออกมาว่า หลิวอิง เจ้าไปทำสิ อย่าจะเล่น หลิวอิงหัวเราะเจ้าเล่ห์ หวางเยี่ย เวลานี้ใจเสียมิใช่ลูกน้องของหวางเยี่ยแล้วพะยะค่ะ คำสั่งของคุณหนูคือความเด็ดขาด ใจเสียฟังแต่คำสั่งคุณหนูพะยะค่ะ อาหลัวกำลังยกมือขึ้น จึงพูดโดยไม่เงยหน้าว่า กล้าพนันก็ต้องกล้าแพ้ ที่นี่ไม่มีบ่าวพลาด รีบทิ้งไพ่มา ของข้าเรียง7 ใบ เสี่ยวอี้กับหลิวอิงแอบสบตากัน แล้วกลั้นยิ้มพูดเสียงดังพร้อมกัน ผ่าน อาหลัวยิ้มอย่างย่ามใจ หวางใหญ่เล็กกับ1 ใบหมดแล้ว หลิวเจ๊ตกตะลึงจังงังในใจยากยิ่งจะบรรยาย ฐานะของเขาตกต่ำเรียดินเร็วพานิดเดียว ต่อไปไม่ยิ่งกว่านี้ดอกหรือ คันเห็นอาหลัวทิ้งไพ่จนหมด ชนะไปแล้ว ชายหนุ่มก็รีบร้อน รวบเก็บไพ่ วันนี้เล่นถึงแค่นี้เถิด เจ้าไปล่าสัตว์เป็นเพื่อนข้าหน่อย แล้วดึงมืออาหลัวพาเดินจากไป อาหลัวขยิบตาให้หลิวอิงกับเสี่ยวอี้ ก่อนจะเดินออกจากกระท่อมกับหลิวเจ้ มุ่งหน้าเข้าไปในภูเขา หลิวเจ้ชอบฟังอาหลัวเล่าเรื่องที่นางทราบมาก เขาได้ทราบจากนางว่าไข่มุกประกายราตรีคือหินที่เปล่งแสงออกมาในยามราตรี เขายังตัดต้นไม้ไปหนึ่งต้น เพื่อศึกษาอย่างจริงจังว่าอะไรคือวงปี และแยกแยะทิศเหนือใต้ตามความถี่ห่างของรายไม้ เขาได้ทราบว่าน้ำในแม่น้ำและลำธารนั้นหลังจากตักกลับมาแล้วให้ทำการกรอง จากนั้นต้องต้มให้เดือดเสียก่อน จึงค่อยนำมาดื่ม ในน้ำมีหนอนซึ่งมองไม่เห็นอยู่ หากดื่มลงไปจะเจ็บป่วยได้ หลิวเจ้อบนางเอาไว้ นั่งลงริมทะเลสาบ10 กว่าวันมานี้ อาหลัวอธิบาย36 กลยุทธ์ที่นางทราบให้เขาฟังทีละอย่าง และเล่าตั้งแต่ขุนศึกตระกูลหยาง ไปจนถึง108 ผู้กล้าแห่งเขาเลี่ยงซานในซุยฮู่เล่าจากเหล่าผู้เหี้ยมหาญชิงความเป็นใหญ่ในยุคสามก๊กถึงกองทัพมองโกบุกย่ำยุโรป เขาชอบฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับทหาร อาหลัวจึงเล่าทุกเรื่องที่นางพอจะนึกออกให้เขาฟังทั้งหมด อาหลัวเล่าอย่างเมามัน หลิวเจ้ฟังอย่างเพลิดเพลิน ผิวน้ำทะเลสาบสะท้อนแสงตะวันพลบและภาพหัวกลับของเขาเขียว อาหลัวคลี่ยิ้มขับร้องเพลงออกมา เสียงเพลงอ่อนหวานไพเราะกังวานสดใส ดวงตาอาหลัวพาวระยับด้วยรอยยิ้ม หลิวเจ้ถอนหายใจกล่าวว่า เพลงนี้ช่างงดงามนัก อาหลัวถอนหายใจอย่างหม่นเศร้า หลายวันมานี้มีความสุขเกินไปจนข้ารู้สึกราวกับไม่ใช่ความจริงกระนั้น อาหลัว เจ้ากังวลใจอีกแล้วสิ เจ้ายังคงกังวลใจว่าเขาจะหาตัวเราสองคนพบกระมัง ชายหนุ่มมองดวงหน้างามแน่วนิ่ง ตั้งแต่มาถึงป่าทึบแห่งนี้ และเข้าพักในหุบเขา ชายหนุ่มพบว่านิสัยของอาหลัวเปลี่ยนเป็นร่าเริงเปิดเผยมากขึ้น เขามุ่งหวังให้นางมีความสุขเช่นนี้ตลอดไป ไม่คุยเรื่องนี้ละมีถ้อยคำจากกวีบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ชีวิตคนยามขึ้นได้ดังใจ พึงเสพสุขไว้ให้เต็มที่หนา จงอย่าให้จอกสุวรรณว่างสุรา จงเชื้อเชิญจันทราช่างกระไร จงถนอมเวลาทุกวันวาน และถนอมทุกเสี้ยวความสุขก็พอ อันหลัวตัดบทและคลี่ยิ้ม ข้าสอนภาษาอังกฤษให้ท่านดีหรือไม่ ข้าใกล้จะลืมเต็มทีแล้ว ภาษาอังกฤษคืออะไร หลิวเจ้ไม่เข้าใจ ก็คืออักษรลับชนิดหนึ่ง คนอื่นต่างดูไม่เข้าใจ เมื่อเรียนจนรู้แล้ว จะมีเพียงข้ากับท่านเท่านั้นที่ดูเข้าใจ หญิงสาวกล่าวพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ นางเริ่มลงมือสอนให้เขาจำตัวอักษรโรมันทั้ง 26 ตัวทันที จากนั้นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ขีดวาดบนพื้นดิน แล้วอธิบายว่า ตัวอย่างเช่น SOS นี้แปลว่าช่วยด้วย ยากเกินไป ท่านจำไม่ได้ จำที่ง่ายๆก็แล้วกัน หลิวเจ้หัวเราะหึ่เจ้าไปเรียนมาจากที่ใดหรือ สิ่งนี้ถ่ายทอดมาจากที่ไกลแสนไกล ในสนามรบก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน ท่านพยายามท่องจำให้ได้ก่อนเถิดนะ น่านะ หญิงสาวออดอ้อน พยายามหลอกล่อให้เขาเรียน ชายหนุ่มพินิจดูอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กล่าวว่า น่าสนใจดีนี่ ตัว S นี้ก็คือทิศใต้ รวมกับ SOS ที่เจ้าวาดเมื่อกี้ ก็แปลว่า ทางทิศใต้มีเรื่องเดือดร้อนกระมัง หรือหากเปลี่ยนเป็น N ก็คือทิศเหนือ W ก็คือทิศตะวันตก E ก็คือทิศตะวันออก อักษรลับนี้หากใช้ในการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูลของสายสืบในกองทัพ จะมีประโยชน์อย่างมากทีเดียว ถูกต้อง ท่านช่างฉลาดแท้ หอมแก้มหนึ่งที ว่าแล้วก็หอมแก้มชายหนุ่มฟอดใหญ่ ครั้นเห็นดวงหน้าคมสันแดงก่ำก็หัวเราะงอหาย ที่แท้ท่านก็อายเป็นด้วยหรือ หลิวเจ้เขินจัดจนชักจะเคือง จึงคว้าร่างบางมา กดประทับริมฝีปากลงใส่ จูบมือจนหน้านางแดงก่ำไปจึงค่อยยอมปล่อย พูดเย้ายวนว่าหนนี้ใครเป็นฝ่ายอาย อาหลัวลุกพรวดขึ้น เชิดคางพูดว่า คืนนี้ข้าจะจุดโคมของท่าน จุดโคมอะไร หลิวเจ้ฟังไม่เข้าใจ อาหลัวหัวเราะเจ้าเล่ห์คิดในใจว่าอย่างไรที่เรียกว่าได้เปรียบ นั่นก็คือช่วงต่างของวัฒนธรรมร่วมพันปี นางมองหลิวเจ้อย่างมีเลสไนยก้าวถอยหลังไปช้าๆสองก้าวแล้วพลันทำสีหน้าเจ้าชู้ลามก เราคุณหนูดูว่าคุณชายรูปงามนัก คุณชายจงมาอยู่กับเราเถิด กบฏแล้วนะเจ้า หลิวเจ้ทั้งฉิวทั้งขัน ยาโถผู้นี้ชักจะใจกล้ามากขึ้นทุกวัน พูดจาเหลวไหลมากขึ้นทุกทีเสียแล้ว ชายหนุ่มทำหน้าเคร่ง มานี่ อาหลัวก้าวเนิบช้าเข้าไปกอดเขาไว้ ข้ามักจะกลัวว่าวิกาลยาวนานฝันมากความ มักจะคิดเสมอว่าความสุขนี้ไม่จีรัง ข้าขี้กังวลจนกลายเป็นนิสัยไปแล้วหรือไม่ หลิวเจ้ถอนหายใจยาว มิใช่ดอก จากนั้นประคองดวงหน้างามให้เงยขึ้น ขยิบตาให้นาง และพลันช้อนร่างบางขึ้นอุ้มกระทันหัน คืนนี้เราไปจุดโคมกัน อาหลัวหน้าร้อนเผาฝังใบหน้ากับอกกว้างพลางหัวเราะคิกคัก ขันกลับมาถึงกระท่อมไม้ ทั้งสองมองดูเสี่ยวอี้กับหลิวอิง แล้วหันมาสบตากัน จากนั้นต่างเมินหน้าหนี สีหน้ามีพิรุธอย่างเห็นได้ชัด เสี่ยวอี้ถามอย่างประหลาดใจ คุณหนู ใหญ่หน้าจึงแดงจัดอย่างนั้นแล้วเจ้าคะ ใบหน้าอาหลัวแดงก่ำหลิวเจี้ยกลั้นหัวเราะพลางคีบกับข้าวให้นาง แล้วเอ่ยขึ้นกระทันหันว่า เราปรึกษากันนะว่า จะจุดโคมในคืนนี้ อาหลัวใจหายวาบ ความลับส่วนตัวเช่นนี้ พูดกันเองสองคนก็พอแล้ว ไหนเลยจะเอามาพูดอย่างเปิดเผยได้ ท่านหุบปากนะ อ๋อ ข้าน่ะไม่พูดได้อยู่ดอก แต่ถ้อยคำนี้เจ้าเป็นคนพูดมิใช่หรือ หลิวเจ้รับประทานอาหารพลางกล่าวเนิบๆข้าไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น อาหลัวคิดในใจว่าถึงตายก็ไม่ยอมรับเด็ดขาด ถึงอย่างไรก็ไม่มีใครได้ยินสักหน่อย อ๋อ อย่างนั้นชาติปางไหนหลิวอิง ถึงจะได้แต่งงานกับเซียวอี้เสียทีเล่า หลิวเจ้เห็นอาหลัวร้อนใจ คอยหันเหเรื่องที่กล่าวไปสู่หลิวอิงกับเซียวอี้ ไว้หวังเยี่ยตัดเหลวไหลอะไรกันเพคะ เสี่ยวอี้หน้าร้อนเผาวางตะเกียบลง วิ่งหนีไปออกจากกระท่อม ส่วนหลิวอิงยิ่งก้มหน้าต่ำกว่าเดิมอาหลัวค่อยฉุกใจขึ้นได้ นางเกือบลืมไปเทียวว่า ที่นี่ไม่ได้มีแค่นางกับหลิวเจ้สองคน หญิงสาวมองหน้าหลิวเจ้พลางคิดในใจ เยี่ยมนี่ ท่านจัดการจับคู่หลิวอิงกับเสี่ยวอี้ก่อน จะได้ไม่ต้องเคอะเขินกระมัง แล้วเตะหลิวเจ้ที่ใต้โต๊ะไปหนึ่งที ค่อยหันไปกล่าวกับหลิวอิงว่า เจ้าก้มหน้าต่ำลงอีกนิด นางก็จะทิ่มลงไปในชามข้าวแล้วนะ บัดนี้ข้าขอสั่งให้เจ้า แต่งงานกับเสี่ยวอี้เดี๋ยวนี้ คืนนี้เลย ข้ากับหลิวเจ้จะเป็นผู้ทำพิธีแต่งงานให้ ตกลงตามนี้ละ หลิวอิงถอนหายใจ เงยหน้าขึ้นกล่าวราบเรียบ คุณหนู อยากรีบแต่งงานกับหวังเยี่ย ก็บอกมาตามตรงเถิดขอรับ รังเกียจที่ข้ากับเสี่ยวอี้เกะกะหรือขอรับ จบคำก็รีบกระโดดผลุงลุกขึ้น ตีลังกาออกไปทางนอกหน้าต่างอย่างรวดเร็ว อาหลัวโกรธจัดจนเต้นผาง หลิวเจ้หัวเราะหึหึ โดนแทงใจดำเข้าให้ จึงโมโหละสิ อย่างนั้นคืนนี้เจ้ายังคิดจะจุดโคมอีกหรือไม่ ฝันไปเถิด ข้าจะไปแต่งตัวให้เสี่ยวอี้ ส่วนท่านก็ไปจับตัวหลิวอิงกลับมาซะ จะให้เขาสองคนได้แต่งงานกันคืนนี้แหละ กล่าวจบอาหลัวก็เชิดศีรษะสูง เดินออกไปหาตัวเสี่ยวอี้ หลิวเจ้มองตามหลังนางไป อาหลัวจะให้ข้าตัดใจจากเจ้าได้อย่างไร เมื่ออยู่กับเจ้า ทุกขณะจิตช่างมีความสุขถึงเพียงนี้ หลิวเจ้เผยยิ้มอย่างลืมตัว จากนั้นไปตามหาตัวหลิวอิงจริงๆ ทั้งสองคนไม่ได้รู้ล่วงหน้า เวลานี้กู้เทียนเสียงได้ออกเดินทางจากเมืองเฟิง ติดตามนกเหยี่ยวที่บินนำบนท้องฟ้ามาตั้งค่ายอยู่บริเวณชายป่าของป่าดงดิบเขาเฮยซานแล้ว นกเหยี่ยวได้นำทางกู้เทียนเสียงและทหาร500นายเข้าสู่ป่าดงดิบเขาเฮยซาน แม่ทัพหนุ่มมองดูนกเหยี่ยวที่บินนำทางอยู่กลางฟ้าพลางคิดในใจว่า หลิวเฟยคาดคะเนได้ล่วงหน้าแล้วว่าหลิวเจ้จะพาหลี่ชิงหลัวหนีไป จึงใส่กลิ่นหอมชนิดหนึ่งเอาไว้ที่ตัวหลี่ชิงหลัวหรือ เหตุใดกลิ่นหอมชนิดนี้จึงมีเพียงนกเหยี่ยวที่ผ่านการฝึกฝนเท่านั้นที่สามารถได้กลิ่น เหตุใดหลิวเจ้จึงไปถอนหมั้นที่คฤหาสน์ตระกูลหลี่ หลังจากนั้นกลับบุกเข้ามาในวังหลวง ชิงตัวหลี่ชิงหลัวหนีไป หลิวเฟยกระทำเรื่องกษัตริย์แย่งชิงภรรยาขุนนาง จริงๆหรือ เขาไม่กลัวหรือไรว่าเพิ่งจะขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน บัลลังก์ยังไม่มั่นคง อานชิงหวังสองพ่อลูกอาจจะก่อกบฏก็ได้ กู้เทียนเสียงคิดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ กองทหารเดินทัพออกจากป่าทึบอย่างแช่มช้า ข้างหน้าเป็นเนินลาดเล็กน้อย นกเหยี่ยวสยายปีก บินมุ่งหน้าไปยังยอดเขาฝั่งตรงข้าม และล่อนวนที่กลางอากาศอยู่ครู่หนึ่ง ก็บินกลับมา ผู้ฝึกเหยี่ยวยกแขนขึ้น นกเหยี่ยวทิ้งตัวลงเกาะเปลือกแขนหางของผู้ฝึกอย่างแม่นยำ แม่ทัพหนุ่มโบกมือ ทหารทั้ง500นาย ลงจากเนินไป เริ่มทำการตรวจค้นภูเขาฝั่งตรงข้าม กู้เทียนเสียงนั่งอยู่บนหลังม้า เพียงกวาดสายตาปราดเดียว ก็มองเห็นช่องของเขาแห่งนั้น ชายหนุ่มนิ่งคิดชั่วแล่น แล้วออกคำสั่งให้ตั้งค่ายพักแรมที่เนินลาด จากนั้นนำทหารคนสนิทสองนาย ควบม้าเหยาะย่างเข้าสู่ช่องเขา เวลานี้ดวงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า ภายในป่าสกุณาขับขาน บุปผชาติหอมขจร หลังจากที่แม่ทัพหนุ่มมุดออกจากช่องเขาอย่างระมัดระวัง เบื้องหน้าพลันสว่างวาบ หุบเขาอันงดงามแห่งนี้ได้ปรากฏแก่คลองจักษุ ท้องฟ้าสีคราม ปุยเมฆสีขาว ต่างสะท้อนอยู่บนผิวทะเลสาบ ณ ริมฝั่งผืนหญ้าเขียวขจีดังผืนพรม ในสายลมแว่วเสียงหัวเราะ เสนาะปานกระดิ่งเงินอยู่รำไร กู้เทียนเสียงถอนหายใจ สองคนนั้นอยู่ที่นี่ด้วยจริงๆ แม่ทัพหนุ่มกระตุกบังเหียน ควบม้ามุ่งหน้าไปยังแนวป่า อันเป็นที่มาของเสียงหัวเราะ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ